ก็ราชสีมาวิทยาลัยกำลังจะเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนแล้วครับ และดูเหมือนว่าจะยิงครับ เดินถอยหลังมาจังหวะนี้ธนโชติลอยทองครับ ธนโชติปั่นมาลูกนี้เสียบเข้าไปเลยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหครับธนโชติครับ แม่เพิ่งเริ่มต้นเขี่ยครับ ดูครับธนโชติครับ ปั่นด้วยซ้ายครับ ไม่ถึงวินาทีใช่ไหม เขานับยังพอเป่านกหวีดมาก็เข้าเลยครับ
ธนโชติจี้ครับจี้เข้าขวามาในกรอบเขตโทษได้ผ่านไป2ผ่านไป3แล้วยิงด้วยซ้ายครับแม่ 3-0 ครับไปกับบอลได้ดีครับดูครับจังหวะไปด้วยตัวเองครับธนโชติลอยทองครับผ่านไป2ผ่านไป3 4 คนแล้วก็ก่อนที่จะยิงด้วยซ้ายครับ จ่ายมาซ้ายมี2คนเลือกตัดสินใจยิงด้วยซ้ายครับโอ้โห
นะครับก็อีกประตูหนึ่งแล้วครับยิงดีเหลือเกินครับ
โอ้นี่ครับ ยิงไป3ลูกแล้วครับธนโชติลอยทองครับแฮตทริกฮีโร่ครับธนโชติลอยทองครับก็คว้าลูกฟุตบอลโวกลับบ้านไปครับ